ภาษาเยอรมันทำไมมันยากจังคะครู จะบอกว่าโบเห็นด้วย แล้วก็เข้าใจเลยว่าภาษาเยอรมันเนี่ยมันยากจริง การออกเสียง บางเสียงไม่มีในภาษาไทย วิธีการแก้ไขค่ะ ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าภาษาเยอรมันออกเสียงยาก เราต้องดูว่าเสียงนี้ทำปากยังไง ลิ้นอยู่ตรงไหน อย่างเช่นตัว V เนี่ยนะ หลายคนก็คือ V วอแหวนใช่ไหม แต่ภาษาเยอรมันมันบอใจ V นะ มันต้องเอาฟันออกมาด้วย V V อย่างเช่นประโยคแรกเลยถามว่า คุณชื่ออะไร V เห็นไหม V มันไม่ใช่วอแหวน มันต้องเอามีอาการเอาฟันออกมาด้วย Wie heißen Sie ตรง heißen เนี่ยธรรมดาสอเสือธรรมดา แต่พอมา Sie Sie ที่แปลว่าคุณเนี่ย ให้มีการสั่นที่คอนิดนึงนะคะ จะเป็น Wie heißen Sie Wie heißen Sie อือหืออ่ะถ้าใครอยากจะเริ่มฝึกแต่งประโยคนะคะ ให้ลงคอร์ส A1 ของครู <laughs> โปรโมทไปเลยเพราะว่าโบเรียนทางนี้มาโดยตรง เรียนการสอนภาษาเยอรมันมาโดยตรงใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้เลยว่า อันเนี้ยมันควรเรียนก่อน อันเนี้ยควรเรียนหลัง เรียนยังไงให้ไม่งง เพราะภาษาเยอรมันเนี่ยมันงงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนสอนเนี่ยจะต้องมีเทคนิคนิดนึงนะคะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมโบถึงแนะนำคอร์สของโบนะคะ